ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนว่าทำงานที่ทำงานก็ไม่มี
ถามว่าผลกระทบนี่หนักไหมหนักจริงๆค่ะพี่ตอกโพนี่ก็อยู่กันมานานมากจากวันนี้ไปมันก็ไม่มีแล้วอ่ะพี่
มองดูไฟมันยังไม่แรงก็วิ่งเข้าไปอีกเข้าไปห้องว่าจะเข้าไปห้องแต่เข้าไม่ได้เพราะว่าพอดีว่าไม่มีใครอยู่แล้วก็ประตูล็อก พอดีตอนนั้นแฟนออกไปข้างนอก
ครับ
ก็เลยเอาอะไรไม่ได้เลย เอกสารไม่ได้สักชิ้นเลยแม้กระทั่งบัตรที่ทำงานไม่ได้ทั้งสองเลย คนก็ออกมา กันแบบเยอะมาก วิ่งชนกันบ้าง ว่าจะทำอันนี้เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็จะจะออกไปข้างนอก อยากได้ของใช้ในห้องแบบว่าของใช้ไฟฟ้าบ้าง ก็เป็นพวก ผ้าหมอนอย่างนี้ยังไม่มี
แล้วอย่างนี้พวกค่าใช้จ่ายเรายังพออยู่ไหมครับตอนนี้ที่จะออกไปเช่าห้อง
ไม่มีเยอะค่ะ เพราะว่ามีแค่กระเป๋าใบเดียวติดตัวออกมา
ก็คือกระเป๋าใบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กังวลอะไรมากที่สุด
ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนว่าทำงานที่ทำงานก็ไม่มี ห้องก็ยังเข้าไม่ได้
ครับ
ทุกคนตอนนี้ก็เดือดร้อนกันหมดอ๋อได้กันมาก็ตอนนี้คือได้ออกมาก็แค่ตัวแล้วก็เสื้อบางคนได้แค่เสื้อตัวเดียว
อืม
ก็ทรัพย์สินอะไรแทบจะไม่ได้หยิบกันออกมาเพราะเป็นช่วงเวลาแบบเร็วมากนะคะ ยี่สิบ นาทีจริงๆแต่สภาพจิตใจตอนที่ถามว่า
ครับ
มันเหนื่อยมันก็เหนื่อยจริงนะพี่ กับการที่เราเห็นตั้งร้อยกว่าสองร้อยชีวิตที่มัน รับสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้เลย
ครับ
ซึ่งมันเกิดได้เร็วๆจริงๆแล้วก็มันภาพนี้มันเป็นภาพที่ว่ามันสะเทือนใจแล้วทุกครั้งที่เราไปดูการไฟไหม้มันก็สะเทือนแต่พอเรามาเจอกับตัวเองถามว่าผลกระทบนี่หนักไหมหนักจริงๆค่ะพี่
ครับ
คือมันรับไม่ได้ว่าทำไมมันรวดเร็วขนาดนี้อยากได้พวกหมอนผ้าห่ม ค่ะของใช้ ยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรพวกนี้ ถ้าหน่วยงานช่วยได้ก็อยากจะรบกวนให้ช่วยกัน เพราะว่าตอนนี้ร้อยกว่าสองร้อยกว่าชีวิตตอนนี้ก็เดือดร้อนกันมาก